ผู้ให้โภชนะ ภิกษุทั้งหลาย ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการแก่ปฏิคาหก สี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ ให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุ อันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้ว ครั้นให้สุขะแล้ว ครั้นให้พละแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย ทายกผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการนี้แก่ปฏิคาหก ผู้ใดย่อมให้โภชนะตามกาลอันควร โดยเคารพ แก่ปฏิคาหกผู้สำรวมแล้ว ผู้บริโภคโภชนะที่ผู้อื่นให้เป็นอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ และพละ นรชนผู้มีปกติให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มีบริวาร มียศ ในที่ที่ตนเกิดแล้ว พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่เจ็ด ฆราวาสชั้นเลิศ หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม